ชาเทิร์นชาเทิร์น
อ๋อ
เอาล่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องแซมมี่แซมมาช่องที่ฟังดูเหมือนเกี่ยวกับหนัง
ใหญ่นะ
แต่ไม่เกี่ยวกับหนังนะ ซึ่งวันนี้ก็กลับมา
ไป
เฮ้ยเพื่อน
อยู่กับเกม R.E.P.O part ที่สองนะ หลังจาก part ที่แล้วค่อนข้างจะ
ใหม่โคตร
เรียนรู้เกมไปนะมาวันนี้
ไปเพื่อนเรากูเขียนให้
เฮ้ยเพื่อนวางแขนก่อนเพื่อน
วันนี้ก็น่าจะเป็นงานกันแล้วทุกคน
วางวางแขนก่อนวางแขน
เพราะงั้นกูจะนอนรอ
งานต้องเป็นงาน ไป
อ่า
ใหม่โคตรดี
หวังว่า
หวังว่ารอบนี้เราจะไม่เจอ
<laughs> หวังว่ารอบนี้จะไม่มีใครตายหนีกูกูนะ
ใช่ถูกต้อง
เหี้ยอย่าหนีกูไปนะ
ไป ไป
อ่ะเดี๋ยวกูเปิดให้ เดี๋ยวกูจะเผชิญหน้าเองแจ็คสเปโร่เฮ้ย
ไปเพื่อน เอ้ยเฮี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 ยแล้วเฮียแล้วเฮียแล้ว
เฮียยังไม่ทันอะไรกูไปซะแล้ว เฮ้ยเพื่อน มันอยู่ข้างหน้า มันคือเอเลี่ยนซาลาเพื่อน โอ้โน มึงไปอีกคนเหรอ ยัง เฮ้ยมันจะเหยียบมึงอยู่แล้ว ระวังนะเพื่อน ไอ้เหี้ยเปิดคลิปมายังไม่ทันไรตายซะแล้ว
น้องเพื่อนน้องน้องครับอูน้อง
อุ๊ย
ข้ายืนจนกว่าเอ้ยตัวอะไรอะ
ผีเด็ก ผีเด็กผีเด็ก
เอ้าเพื่อนกูกูตายเพื่อนกูตาย
อะ อะ
อย่าไปมองมันอย่าไปมองมัน
อ้าวอ้าว
ผีเด็กอย่าไปมอง
เพื่อนช่วยด้วยอ้าวช่วยด้วย
อ้า
ไม่อ้าวไม่ไม่ปล่อยกูอย่าทำอะไรกูเลยนะกูขอร้องแอบแอบก่อนแล้วกัน
หน้าแม่ง หน้ากูก็หาละ อ้าวมึงตายแล้วเหรอ
แม่งยิงขึ้นมาข้างบนได้ด้วย
เอามึงตายแล้วเหรอ
มันยิงขึ้นมาข้างบนได้ด้วย
นู่โอ้ยเฮียเมื่อกี้กูสาแบบแจ็คสเปโร่เลยแม่งยิงกูก่อนเลย
อันอยู่ไหนอะ
กระโดดไม่ทัน
นั่นเลยเจออย่างไว
เจอศพ
อันอยู่ไหน
แล้วศพกูอ่ะ ฮัลโหล
ไปเลย
แซมมาแอบไหนเนี่ย
อยู่ทางนี้เพื่อน
ไม่มีของอยู่ตรงนี้
อยู่ทางนี
มันได้ยินแล้วนะ
้ จุดธูปบอกก็ได้ จุดธูปถามกูก็ได้เดี๋ยวกูไปบอก
เราขายได้ปะ
หลับก่อนก็ได้เดี๋ยวกูเข้าฝันก็ได้อะ
น่าจะห้าร้อยอ่ะจะได้จะได้ตอนไหนนะหมื่น
อะไรนะ ไม่ไม่รู้อะ
อย่างนี้ต้อง
เราไปเลยปะไปด่านต่อไปเลยไหมหรือว่าเราเอาคุม
ไป อะไรนะ
ตัวแซมอยู่ไหนวะ ตัวแซมอยู่ไหน
ห้าสี่หาย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เสียงเด็ก
ผีหลอกเหรอไม่ใช่
เสียงเสียงเด็กห้ามมอง
เฮ้ยมีมี
เฮ้ย
ต้องเสียงเด็กห้ามมอง
มีอยู่ด้านหลังจะไปมองมันอย่าไปมองมัน
โอเค
ไอ้เหี้ยตกใจหมดกูน่าอะไรเงาดำๆวะ
แม่ง กูนึกผีหลอกสัตว์เลย
มันขายเลยแล้วกันไม่รู้อะตัวแซม
นี่ใช่
ไป
อยู่ไหนอะ
ไหมที่
เนี่ยมันขายละไม่รอมึงแล้วแซม
ไปเถอะ
ไม่นะหัว
อะไร
เออเดี๋ยว
นี่ไงแซมปะ
กู
มึงก็เกิดเพื่อน
งั้นฝาก
ไม่อันนี้ตะอ่านออกมาเพื่อนเดี๋ยวโดน
งั้นฝากหาหัวกูด้วยนะตา ถ้าเกิดฟื้นละ
เป็นอลิซ่าไม่ใช่แซม
อ้าวแล้วแซมอยู่ไหนอะ
ได้เลย
หัวกูอยู่
ไม่แล้ว
ไม่รู้อะเพื่อน
ด้านตรงทางตรงอ่ะ
แต่ว่า เดี๋ยวค่อยให้ร่างใหม่แล้วกัน
เดี๋ยวเราเกิดเราก็ได้ร่างใหม่ละ
โอ้
เจอกันเพื่อน
เดี๋ยวมึงได้ร่างใหม่ละ
ใจเห็นแซมโดนทิ้ง
เจอกัน
ป้าเพื่อนแซมอยู่ไหนอะ
แซมบอกว่ามันอยู่ตรงที่อ่านพาไป
เนาะตรงไหนอะ
ไม่รู้มันเหมือนกัน เพราะกูก็ไม่เห็นเหมือนกันเมื่อกี้เฮ้ยระวังผี
เฮ้ยมาแล้วผีมาแล้วเหี้ยแล้ว
มาดิวะมาดิวะ
โอ้ย
ไอ้เหี้ย
คนห้าวอ่ะ
มันก็มีอยู่จุดเดียวอ่านเพื่อนมันก็ไปจุดจุดแรกอ่ะ ไอ้เหี้ยเดินไปแม่งเปิดประตูมาเจอกูก่อนเลยเหี้ยกูกำลังนั่งอยู่บนรถเข็นเลยเหี้ย
ตาย
แม่งจะให้กูหลบไปทันปะ
เอานี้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 
เฮ้ย
เอาไปทำไม
แม่ง
โอ้ยโอ้ย
นี่ รู้แล้วรู้แล้วเอาไปทำไม
เฮ้ยเฮียนี่ชนกูบังอาจไอ้สัตว์ คนนึง คันปักษากูอยู่ไหนวะ เอากูเอ้ยไอ้เชี่ยนี่ไปกู ไปกูไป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 
เจ้าแม่กล้าไปไหนหรอก
โดนแล้วล่ะ
ไปเลย
ไอ้นี่บังอาจ
กระแทก
กูจะเล่นกูจะใช้พันปักษา
<laughs> ลงไป
นี่นี่อ้า
ไป
อ้า
เอ๊ะเออนะ
เฮ้ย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 
เฮ้ยเพื่อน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 
เฮ้ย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  อ้า
เฮ้ย
นี่นี่เห็นชีวิตกูเป็นชีวิตของเล่นไอ้สัส <laughs> บังอาจอย่างนี้ต้องล้างแค้นเลย ใช่อะไรดี นี่แล้วกัน กูจะพีชีพ
ใช้เป็นเป้า
กด E อ้า
เอาไอ้แซม
<laughs> แม่งโยนไม่ทัน
ไปเลยไปต่อเลย
ไป
แม่งไม่
ไปเพื่อนไปห้องน้ำไปห้องน้ำ
ลืมนับ ทำไมวะ
มาห้องน้ำ
no อย่า
ไปเลยนะ
อย่าเอากูเข้าโถส้วม อย่า
เปิดเปิดฝาชักโครก
เอแหละ
เปิดเปิดฝาชักโครกครับต้องเปิดฝาชักโครกอ่ะ
อ่ะเฮียนี่ไงพลังโถส้วมแตก
ไอ้เหี้ย
เวรกรรมหลอกมึงไงไอ้เหี้ย ไม่นะ
ภาษาอะไรไม่ได้
สกีบีดีดอมดอมเยสเยสสกีบีดีดีฟดีฟสกีบีดีดอมดอมเยสเยส
เออเป็นรีพายอ่ะ
ไอ้เหี้ยนี่
ไอ้เป็นรีพายอ่ะ
สกีบีดีสกีบีดีสกีบีดี
ขอโทษนะ
no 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 อ้า กูขึ้นมาละ
กดลงชักโครกไปเลย
อะไรอะ
ใจถ้าไม่เข้ามา มึงจะตาย
เข้ามา เฮ้ย
มันพูดอะไรวะมันมันเตือนกูอะแบบไอ้เชือดแอดโอเดอร์สุระ
เหมือนอารมณ์บอกว่าเหมือนอารมณ์บอกว่าเพื่อนไม่รอมึงแล้วนะ
อะไร
เออแบบเป็นเสียใจ
แต่นึงแป๊บนึงกูต้องการทิวกูเลือดกูเหลือหนึ่ง
อะไรเชื่อ
ก็เลือดเหลือหนึ่งทั้งหมดอ่ะยกเว้นในทัศน์อ่ะ
อะไรอ่ะเพื่อน
ไอ้เหี้ย
<laughs> หิวกูด้วย
กูใช้เองไม่ต้องหรอกมึงอะ
ไอ้ก็เลือดเยอะนี่มา
อ้าวอ้าวอ่านได้เดียวได้ไงอ่ะไม่กี่ค่าไปแล้วใช่ไหม
เพราะว่า ไอ้ที่ตายเมื่อกี้มันไม่นับ
ไม่ต้องหาไว้
อ้าวเหรอไม่ทำอ่ะ
อ๋อตายปุ๊บมันก็ reset เลย เลยปะ
ตายตรงนั้นไม่นับตายตรงนั้นไม่นับ
อ๋อ
เฮ้ยไม่เป็นไรเพื่อนไม่เป็นไร
ตายตรงที่ร้านค้าไม่นับ ตายร้านค้าไม่นับ
ปะ
ดูว่าคนอื่นแล้ว
ครั้งนี้เราจะไม่มีคำว่าประมาทด้วย professional
จริง เพราะฉะนั้น
เอ๊ะ
เราเจอ อุ้ย เราอยู่ในไอ้รูมๆไม่รู้เมื่อกี้
นั่นดิ
ไป
จัดไปเพื่อน เฮ้ยตกใจหมดป่ะ กูไม่นั่งบนรถเข็นแล้วกัน <laughs> นั่งอะไรตายทุกทีเลย
ง่าย
ไปไปหนึ่งกูเองกูเอง
ตายอย่างง่าย
โอ้ไม่นะ
เฮ้ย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 
กูทำให้ของเสียเสียหายทำให้เสียราคา
เฮ้ยเฮ้ย
ไปเพื่อนว่าไม่มีผีหรอกตรงเนี้ย
เฮ้ยแป๊บหนึ่ง
เฮ้ยยัง
ห้องแบบนี้มึงว่าเจอแม่มดไหมอาจจะเจอวิงการเดียมวิดีโอซ่าก็ได้ไหม
กูได้ของแล้วกูได้ของแล้วกูได้ของแล้ว
ของชิ้นเดียวเองด้วย
มึงขุดเหรอ
ลองเปิดดิ
ใช่
อ่ะ
ไป
ไม่วาง
ไป
ไม่มีอะไรเพื่อนห้องนี้โล่ง โล่งโจ้งโล่งโปร่งไปอีกไปห้องข้างหน้าเลยปะ ไอ้นี่เป็นอะไรกับการชนกูร่วงมากไหม
ขอโทษด้วย เอ้ย
เอ้ยนี่มีนี่มีนี่มี
เดี๋ยวเอาขึ้นให้ เดี๋ยวช่วยยกเดี๋ยวช่วยยกเดี๋ยวช่วยยกเอ้ยขึ้นมาขึ้นมาเต็มขึ้นมา
ไอ้นี่
ไป
ใจเย็นดิ
ไอ้นี่
อ่ะไปอะไรกัน
ไป
ไอ้นี่ แม่ง
ไป
ตอนผีมาแม่งโยนกูไปเป็นตัวล่อแน่เลยตรงนี้ แม่งโยน
มาเร็ว
บางอาจ
ไปไป
เฮ้ยเหี้ยเดี๋ยวคอยดูจอห์นนี่เดปจะมาหลอกมึงไอ้เหี้ย
ไปเพื่อน ไป
เอากูไปข้างหน้าเพื่อนเดี๋ยวกูดูทางให้
เฮ้ยมีด้านบนด้วยเหรอ
เฮ้ย เชี่ย
ไม่มีน้ำมนต์ด้วยเหรอเนี่ย
นั่นดิ
กูก็เพิ่งรู้เหมือนกันกูเดินขึ้นมามั่วๆ
แซมไปไหนแซมแซมมาดิแซม
เอากูติดกูติด
แซมแซมแซมไป
โอ้ยหัวกูหัวกูก็แทกไม้ โอ้
แซม
โอ้
แล้วแซมอยู่ข้างล่างก็ล่ออะล่อผีจัด
อ่า
แซม
ไอ้เหี้ย
จะร้อน
ไอ้สัตว์
แซมไป
กูไม่ใช่ ไส้เดือนไอ้สัตว์เอาล่อหน่อย
เราจะไปไหนกันเพื่อนเราจะไปไหน
ถ้าเกิดอะไรขึ้นฝากด้วยนะแซม
เออต้องไปหาของกันข้างล่างอ่ะข้างบนไม่มีของ
เอ้ยถ้า
ข้างบนข้างบนไม่มีอะไรผีโล่งเพื่อน
ถ้าเราปล่อยนี่ แซมจะเป็นไรปะ
แต่เราแต่เราแบบสามารถหลบผีได้นะตรงเนี้ยบน
ปล่อยเราปล่อยดิปล่อยปล่อย
ใช่เอาไว้ลบผีอย่างเดียว
อืม
โอ้ย
ระวัง
ดูตัวมันดิ่ง
เฮ้ยไป
เราต้องไปข้างหน้าพวกมึง
แต่ว่าได้เจอผีอะปะ
ตรงนี้เคลียร์ตรงนี้
ไปไหนกันอ่ะ
เฮ้ยเพื่อนเจอกันเพื่อนเจอกันเจอกันใหญ่
เสียงมันเหวงเหวงอ่ะ อ่ะพวก
เราไม่เอาของเราไม่เอานี่ไปเหรอ
เออ กูรู้สึกไม่ดีว่ะกูได้ยินเสียงอะไรด้วย
หลบไปออกเสียงเป็ดไม่เป็นไรเพื่อน
เฮีย
อะไรวะ
แค่เสียงเป็ดเองมึงตกใจอะไรกัน
เอา
โทษทีพวกกูก็ตายตื่นตูมมา
เอ้าก็บอกให้หลบ
เอาก็มึงบอกอ่ะ
เออ
ก็บอกให้หลบอ่ะกูว่า
นี่มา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 นี่เดี๋ยวนี่นี่เดี๋ยวกูจะฆ่าเป็ด
เดี๋ยวกูติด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 
หึอะไรอะอะไร
นี่นี่มามาฆ่าเป็ดดีกว่าฆ่าเป็ดดีกว่า
ฆ่าไงวะ
ฆ่าได้เหรอ
โอ้โหอันนี้คือคือ
กูสึกโอ้โหเพลงแม่งหลอนสัตว์
อ่ะ
ดูหน้า เดี๋ยวเราเต็มตัวนะเต็มตัวนะเต็มตัว เตรียมตัวจับมันทุ่มนะ
นะ
อ้าว
อะไร
มึงโดดมาทำไมเข้าไป เอ๊ะ
เฮ้ยวันนี้
เฮ้ย
เฮ้ยวัน
กดทำไมทัด
ยังไม่ได้จับอะไรเลย
เฮ้ยเฮ้ย กะว่าจะกินเผ็ด
ใครกดใครกดอ่ะ
เป็ดย่างซะหน่อยมันจะกินกูแทนละ
ช่วยกูมึงช่วยกูมึงช่วยกูเพื่อนกูตายแล้ว
ไม่นะ
ช่วยกู
อ่า ไม่อ่าน
ใครกดเป็ดมาแม่ง
ไม่ได้กด
โทษอ่านเพื่อนเราช่วยนายไม่ได้
ไม่ได้กด ยังไม่ทันได้ทำอะไรเลย
มันจะเล่นมึงอะเพื่อนแป๊บนึงเดี๋ยว สินค้าเราตอนนี้ศูนย์บาทอะ
ให้เราไปชุบไปชุบอันนี้แหละเอารถไปเตรียมตัวชุบเลยใจเย็นๆอีกครับ เรามันชุบ
อ้าว
หึ
หัวโรนโทษทีเพื่อน
ไม่ทำอะไรเลยเพื่อน
ไอสัตว์ทำกูเหรอ ทำกูเหรอ
อยู่ในหม้ออยู่ใน
ทำกูเหรอตอนนี้
เดียวเดียว
ไอ้เหี้ย
เดียว
ทำกูเหรอ
แคว
ทำกูเหรอ
อ้าว นี่ไง
ไอ้เหี้ย ไอ้พวกนั้นปล่อยกูทิ้งไว้คนเดียว
แซมไม่ดิแซมกูฆ่าเป็ดแล้วมึงเห็นปะ
อะไรเพื่อน
ไหนวะเฮ้ยหัวใจแห่งสโตฮาร์ด
เท่าไหร่แล้วอ่ะ
หกเพื่อนหก
ไม่ได้ชุบงานได้ชุบอะไรกัน
ไอ้ตุนหกพันนี้
จุดหก เหลืออีกประมาณสามสามบาท
หกพันนี้
งั้นแซมเอาของไปจอดที่รถเลยเอาของไปจอดที่รถเดี๋ยวกูตามไป
สามพัน ได้ได้ได้
เพื่อนรอก่อนนี้
จัดไปเพื่อน แล้วก็หยิบของมาทีละชิ้นก็ได้มั้ง
ผมมันไกลอ่ะ
อ่ะกูจอดไว้แถวนี้นะ รอก่อนนะอ่านเพื่อนเดี๋ยวกูชุบมึงให้
ไม่น่าเกิดแล้ว
สักที <laughs> สักทีอ่ะสักที อ๋อเอาของไว้งี้ได้อ่ะเอาหัวใจสโตฮาร์ดด้วย
ไปเลยไปเลยไปเลยปล่อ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 ย
ไปไปไป
พอแล้วเหรอ ขาดอะไรนี่
อีกหนึ่งร้อยอ่ะหนึ่งร้อย
ขาดอีกน้อยอ่ะตอนนั้นกูเห็นอะไร มึงเป็นไรมึงกิ้งอ่ะ
สไลด์ไงสไลด์ไงสไลด์
กดไหน
กระโดดแล้วก็ชิปกระโดดแล้วก็ตัวคิว
ชิปกระโดดตัวคิวไม่เห็นอ๋อ ไม่เห็นไม่เห็นคิวเลยเมื่อกี้กูกด control
Control สไลด์
เฮ้ยเฮ้ยกูได้มาละ
เนี่ยแซมเดินไปเลยไหวปะ
อ้า
ไม่เป็นไรกูช่วยยกไปเลยไปเลย โอเค ช่วยอ่านเองทุกคนไปเลยไอ้ไอ้ท้าจะเหลือไว้เนี่ย
เดี๋ยวไปช่วย เดี๋ยวไปช่วย
เดี๋ยวมันแตกเดี๋ยวมันแตกกลัวเราไปก่อนดีกว่า เราต้องการแค่เก้าพัน ไม่มีผีเดียว มันง่ายเกินไปไหม มีแค่ไอเป็ดโง่
ถ้ารอบนี้น่าจะเป็น น่าจะเป็นเป็ดปะเป็ดกับอีกตัวหนึ่งอะแต่ไม่รู้อีกตัวหนึ่งคืออะไรไง
เอ้ยแต่เพลงหลอนอะเพลงหลอน เหมือนจะมีบอส
เอาอ่านขึ้นมาก่อนยังไงเราก็ต้องไปหาที่อยู่แล้ว
นะ อ๋อเราต้องชุบอันเนี้ย จงตื่นขึ้นมาอัน
ไม่ใช่ต้องไปหา
จงฟื้นขึ้นมา
ย้ายที่เพื่อเกิด
อย่า ต้องฟื้นขึ้นมา
เอาให้อ่านแบ่งเรื่องกับกูแล้ว แซมเปิดหลังคอดิ
เปิดหลังคอไง
ก้มก้มก้ม เออก้ม
อ้อเต็มที่
อ่านว่าเพื่อนนั้น
โย่ what's up man what's up เจ
ก้มหน่อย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 จะได้เอาเลือดให้
<laughs> ก้มหลังคอขึ้น ก้มหน่อยเนาะโอ้โอ้กำลังดีเลยเนาะ
โอเคไป
ไปไปกัน
อ๋อเยี่ย
ไปช่วยหน่อย
ไอ
เสียว
ไปกันไอแอนดรอยกูนอนรอแล้วกัน
มึงแกแอนดรอย
อ้าว
ทับไปไหนวะ
เฮ้ยเฮ้ยกูได้ยินเสียงวิ่ง จะบอกนะว่าทัดตายไปแล้วอ่ะ
ฮะถ้าตายเหรอ
ไม่รู้ลองดูเผื่อมันไม่เจออะไร กูนอนรอก่อนแล้วกัน
เฮ้ย
เอออย่าอย่าให้เลือกกูทำไม
เฮ้ย ไม่ก็คุณเป็นไรอ่ะ
มึงให้เลือกกูไง
อ๋อ
เฮ้ย
เขาเลือกเขาเลือกเขาเลือก
ตกใจกูนึกว่าผีหลอกไอ้เหี้ยทัดมาไอ้สัตว์นึกว่าผี
โอเค
ผีวงกลมลอยได้
เอ้ยเนี่ยของเรามาวางไว้
ไหนทัดวะ
อ้าว
เฮ้ย
เป็นที่อะไรกับการชนกูมากไหมวะ
เอ้า
เกี่ยวยืนขวางหน้าแล้วสิ
เฮ้ย เฮ้ยแป๊บนึง
อ่าโทษ
กูแตก
เซนกูรับรู้ได้ถึงอันตรายบางอย่าง
ยังยัง
ต้องมีอะไรแถวนี้แม่ง ทำไมไม่มีผีเลย
เกือบแล้ว
เฮ้ยนี่ไงของเต็มเลยเพชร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 สองพันห้าสองพันห้า
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่าเพื่อนแรง
ทำไมทำไมวะ
เดี๋ยวนี้เป็นเหมือนเป็ดอะ
มันจะ อ๋อกู
อ๋อไม่มีอะไรเพื่อนเราเราเข้าไปดีเพื่อน
กูจะกลายเป็นร่างที่แท้จริงใช่ไหม
กลายเป็นเป็ดอะ
ไม่ใช่จริงปะเนี่ย
ไม่จาน
เฮ้ยมันมีข้อความเขียนไว้ด้วยวะเพื่อนมันเขียนว่า
จาน
เออ ภาษาอังกฤษกดหนึ่ง <laughs> ทุกคน
อะไรกัน
ภาษาอังกฤษกด
เพื่อนกูเจอใจกันเพื่อนกูเจอใจกัน
เอาเลยเพื่อน
ค่อยๆยกนะจากกันนะค่อยๆยกนะ
มามา
เฮ้ย
พัดลากรถเข็นไปหาเจอกันหน่อย
มาเจอกันมาแล้วเจอกันมาแล้ว
ของแพงของแพง
โอ้นี่คือห้องนอนของพระนางใช่ไหม
นู่นนู่นนู่นข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
และนี่ก็คือกุญแจที่ล็อกไว้นะทุกคนดูนะครับ โอ้โห เฮ้ยพวกมึง มีชั้นต่อไปด้วย เนี่ย
น่าจะที่เราที่เราน่าจะต้องไปส่งปะไม่ต้อง
เฮ้ยตรงนี้
เฮ้ย เฮ้ยเพื่อน โอ้โน
ผีอะไร
ใช่
ไม่รู้ยังไม่เจอแต่เสียงน่ากลัวมากเหมือนจะอยู่หลังประตูนั่นเลยอะ
เสียงเสียงเสียง เสียงมันโคตรน่ากลัวเลยมึงดูดิเนี่ย
ใช่เพื่อน นอนรอแล้วกัน ไป
แซมไม่โดดเข้าไปในนั้นบ่อยนะเว้ยมันเสียของ
เอาเหรอ
จะหายได้เอ้ยโทษเลย
อ๋อของแตกหมดแล้วแซมอ้าว
ไม่นะไม่เป็นไร
เฮ้ย
ของแตกเฉยๆเพื่อน
เฮ้ยเสียงเสียงแปลก
พี่ใจเย็นเราด้วย
เสียงมันจะเหมือนอยู่หลัง
ๆไม่เพื่อน มึงฟังมึงฟังกูนะถ้าถ้าสมมติมีผีมีผีมาเราพร้อมสู้เราห้ามหนีใครเข้าใจไหม
หนี
โอเคเพื่อน
มาเราห้ามหนีนะ
อ่ะ มันโอเคอยู่คนเดียวโอเคห้องนี้ปกติเป็นห้องขายของ
ใครไม่หนีแต่กูหนี
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเอาเลยเหรอ มันเอาหมดแล้วนี่หว่า
มา
หมดแล้ว
ยังไม่หมดหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
เฮ้ยมึงเลิกกวนดิไอ้สัส
โอ้ย ไปตอนเนี้ยเราต้องกลับไปที่รถละ
อ่ะไปไปไป
ไปนะ
ลองผีนะข้างหน้า
ไม่มี
ฟังกูมึงฟังกูแค่ เจอผีเราเราต้องเราต้อง
เฮ้ยเฮ้ย
ทำเราต้อง ไม่มึงฟังกูมึงมึงฟังกูนะห้ามหนีเด็ดขาดเราต้องอยู่สู้เราต้องอยู่สู้โอเคไหม
ไป
โอเค
ไป
แล้วเมื่อกี้แซมมึงเฮ้ยอะไร
อ่าไม่มีอะไรกูแค่กลัว
มาเพื่อนนำทางเลยมา
อ๋อ
ไป
เราไปพร้อมกันเราห้ามหนีเห็นไหม
ไป
จัดไปเพื่อน
ไปเพื่อนไป
Let's go ว้าว
ใครบอกไม่หนีวะ
ไอ้เหี้ยเอ้ยกูสาแกล้งตาย
นี่ เราหนีกันดีกว่า
ไอ้เหี้ยอ่านแม่งยังแอบเลยไอ้เหี้ยบอกว่าไม่หนีไอ้สัส ไอ้เหี้ยมึงแอบ กูต้องเป็นผีไปบอกมันโอ้โหตาแดงเชียว
เฮ้ยเฮ้ยรอด้ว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 ย
เสียงเพลงอย่างกับ Terminator
โอ้โห ไม่ทิ้งก็ดี อ้าวแล้วไม่รอสองคนอ่ะ
มันแวะไปคนนึงนะจะบอกว่าไม่รอคนนึงเหรอ
นี่ไงมันยังมีคนรออยู่
อ่านเพื่อนไปเลย
โอเค
ใช่เลย
ไปแล้ว
อ้าว
ไอ้เหี้ย
ทำไมกูแตกอ่ะ
เฮ้ยเสียงลิง
มันมันไปไงมันออกมาก่อนที่มึงจะออกมาด้วยไอ้เหี้ย
อ๋อ
ออกกูเลยแตกเลย
ไอ้เหี้ย กูสาแกล้งแต่
บอกแล้วอยู่ด้วยกัน
กูรู้ว่าจะรอดเลย
บอกแล้วอย่าหนี
ไอ้เหี้ย เดี๋ยวนี้
อย่าหนีไง
มึงมึงไปทางไหนเหี้ยพวกกูกูอยู่กับไอ้ห่าไอ้เหี้ยแม่งกูและแม่งเล็งกูข้างในกูร้องอย่างดังเลย
อยากร้องไห้ว่ะ
รู้ว่าพวกกูพวกกูหลบแค่ใต้โต๊ะเองอะตรงนั้นอะ
กูไม่ได้หลบใต้โต๊ะหลบพี่อะไรเลยไม่มีที่ให้กูหลบ
มันมีโต๊ะนั้นอยู่พวกกูหลบแค่ใต้โต๊ะนั้นเอง
มาละ
ไอ้ต้าต้าต้า
ว่าไงเพื่อน
ถึงเวลา
ไอ้ไอ้ไอ้แซงแซงแซงบอกว่า
ขอจบรายการแต่เพียงเท่านี้ทุกคนเจอกัน ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับอืม